อันนี้มันหนักให้มันจับเฉยๆหนัก
มันหนักใช่ไหมครับ เอาวางไว้
มันผสมกัน
สุก
ผสมกันแล้วก็มาหล่อเป็นพระพุทธรูป รูปหล่อ มันจะเป็นเหล็กนะมันคือเหล็ก
เป็นพระบูชาครับ นี่ไงพอหล่อเขาจะเป็นอย่างนี้ เขาต้องเป็นอย่างนี้
ไอ้มันเก่า มีน้ำด้วย นี่อันหนึ่งนี่ไงใจ
มีองค์ใหญ่
ใหญ่นะเอาใหญ่มากเลยนะ นี่ นี่ นี่
นี่ นี่เนี่ย
นี่มีขวด
อันนี้สวย
เอาเป๊ปซี่เอาเป๊ปซี่
มีเป๊ปซี่ขายด้วย
มี
มีเป๊ปซี่ขายด้วย
เป๊ปซี่ขายด้วย
จ่ายตังค์เลย
เย็นเย็น
เท่าไหร่ 15
15 บาท
จ่ายตรงไหน
สแกนจ่ายนี่ไง
จ่ายไง